คืนนั้นก็คือยุบเลย มันก็ยุบไปเลยอ่ะ ดีมากๆ สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะมารีวิวประสบการณ์การฉีดสิวของแพรนะคะ ว่ามันเจ็บไหมมันอันตรายไหมแล้วสิวอ่ะมันยุบลงจริงไหมนะคะ เกริ่นก่อนว่าแพรเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เป็นสิวบ่อย อาจจะเป็นแบบนานๆที แต่ว่าเป็นทีนึงอ่ะจะต้องรีบไปฉีดสิวเลย เพราะว่าไม่ชอบให้มีสิวอยู่บนหน้า คือเป็นโรคจิตอ่ะ คืออยากให้หน้ามันดูแบบเรียบๆนะคะ แล้วด้วยความที่เราไปฉีดสิวทุกครั้งเนี่ย เราก็พยายาม search หาข้อมูลว่ามันอันตรายไหม ก็เดี๋ยวเล่าจากประสบการณ์ก่อนนะคะ ก็คือเวลาไปฉีดสิวเนี่ยก็เดินไปที่คลินิกแล้วก็บอกเขาว่ามาฉีดสิวค่ะ เขาก็จะดูว่าเป็นสิวแบบไหน คือพยาบาลนะเขาจะดูเบื้องต้นให้ก่อนว่ามันเป็นสิวที่ฉีดได้หรือเปล่า ซึ่งสิวที่ฉีดได้นะคะ ของเขาก็จะเป็นพวกสิวอักเสบมากๆที่ไม่มีหัว สิวหัวช้าง สิวสเตียรอยด์อะไรแบบนี้ที่ฉีดได้นะ แล้วถ้าสมมติว่าสิวเราฉีดได้เนี่ยเขาก็จะให้เราไปเจอหมอ แต่ถ้าสมมติว่ามันสามารถบีบออกได้อะเขาก็จะให้เราไปกดสิวก็คือไม่ต้องฉีดนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีหัวให้กดได้เขาก็จะกดให้ แล้วเขาก็จะแปะพลาสเตอร์ แต่ส่วนใหญ่อะมันก็จะไม่มีหัวหรอก แล้วก็รอประมาณ 1-3 วันนะคะ มันก็จะยุบลงเอง ถ้าสิวที่มันอักเสบมากๆ มันก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่โดยเฉลี่ยแล้วของแพรเนี่ยคือ 1 วันเท่านั้น หรือว่าคืนนั้นก็คือยุบเลย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆ ถ้าเราต้องใช้หน้าใช้ผิวในวันถัดไปนะคะ มันยุบเร็วอะเราไม่ต้องมารักษาให้มันบวมมากดมาอะไรแบบนี้ คือมันก็ยุบไปเลยอะดีมากๆ ข้อดีนะคะก็คือเรื่องนี้แหละ คือทำให้สิวยุบลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ราคาที่แพรไปฉีดนะคะ ก็คือเม็ดละ100แล้วตั้งแต่เม็ดที่2เป็นต้นไปคือเม็ดละ50 บาท ส่วนข้อเสียของมันนะคะ ก็คือการฉีดสิวเนี่ยมันทำให้สิวอะที่อักเสบตอนนั้นอะยุบลงไปเฉยๆ แต่มันไม่ได้ทำให้สิวหายไป เชื้อสิวหัวสิวมันยังอยู่ใต้ผิวหนังเราเหมือนเดิมนะคะ มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ได้ มีโอกาสที่จะเสี่ยงเป็นหลุมสิวด้วยนะ เพราะว่าแพรเคยไปฉีดหลายครั้งอะเป็นหลุมเหมือนกันนะ อยู่ประมาณ 3-4 ครั้งเลยอะช่วงหลังๆอะแล้วก็จะเป็นบริเวณตรงแก้มตรงนี้นะคะ ส่วนพวกตรงนี้มันไม่ค่อยเป็นหรอกที่มันเป็นเนี่ยแข็งๆอย่างเงี้ย แต่มันจะเป็นตรงเนื้อแล้วมันจะบุ๋มลงไปนิดนึง ซึ่งแพรก็เคยถามหมอแล้วว่าทำไมฉีดแล้วมันถึงเป็นหลุม เพราะว่าเราฉีดหลายครั้งมันก็ไม่เห็นเป็นเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอย่ากดสิวไปเองก่อนที่จะไปฉีด เพราะว่ามันจะทำให้ผิวหนังมันถูกทำลายอะไรนั่นแหละ แล้วมันก็ยุบลงไป แล้วพอไปฉีดซ้ำอ่ะมันก็เลยเป็นหลุม หรือว่าบางทีเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ที่คุณหมอเขาใช้ยาสเตียรอยด์เยอะเกินไปฉีดลึกเกินไปก็ทำให้เกิดหลุมสิวได้นะคะอันนี้เวลาแบบไปฉีดก็ลุ้นๆอยู่เหมือนกันนะว่าจะเป็นหลุมหรือเปล่าแต่เป็นหลุมเนี่ยมันก็จะหายเองภายใน 1-2 เดือนซึ่งแบบค่อนข้างนานอะแล้วก็เห็นชัดด้วยว่ามันเป็นหลุมอะเจ็บไหมตอนฉีดนะคะเจ็บนิดนึงเพราะว่าเวลาเราเป็นสิวอักเสบใช่ไหมเรากดที่สิวยังเจ็บเลยแต่นี่คือเขาเอาเข็มจิ้มเข้าไปในสิวอักเสบนั้นอะมันก็เลยจะเจ็บนิดนึงแต่ว่ามันก็แค่แป๊บเดียวทนได้นะคะอันนี้ก็คือแผลไม่ได้เป็นสิวเยอะก็อาจจะไปฉีดจุดหนึ่งสองจุดแค่นี้แต่สำหรับคนที่เป็นสิวแบบเยอะๆไม่แนะนำให้ไปฉีดเองนะคะให้ปรึกษาหมอผิวหนังดีกว่าเขาจะได้ดูว่าตรงไหนอ่ะฉีดได้ก็ฉีดตรงไหนกดก็กดแล้วก็ให้รักษาไปตามแบบแผนของมันนะไม่ต้องไปเร่งการยุบมันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็อาจจะขึ้นมาใหม่อีกคือเราไม่ควรฉีดพร่ำเพรื่อนะแบบมีสิวนิดนึงก็ไปฉีดไปอะไรอย่างเงี้ยคือใครเป็นสิวอะอยากแนะนำให้รักษาที่ต้นตอของมันมากกว่านะคะเพราะว่าเมื่อก่อนอะแพรก็เคยเป็นสิวนะแล้วก็เพิ่งมารู้สาเหตุเนี่ยว่ามันเกิดจากการที่แพรใช้ Eye Makeup Remover มาเช็ดหน้าทำให้น้ำมันจากไอตัว Makeup Remover อะมันอุดตันอยู่ที่ผิวแล้วมันทำให้เกิดสิวอุดตันขึ้นเยอะมากแล้วเราก็ใช้มาหลายปีมากไม่รู้เลยแล้วมารู้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเปลี่ยนมาใช้ cleansing water แล้วตั้งแต่นั้นมาสิวไม่ขึ้นอีกเลยก็เลยรู้แล้วแต่ eye remover ตอนนี้แพรก็เอามาใช้แค่บริเวณตานะคะก็ไม่ทำให้สิวขึ้นแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ cleansing water ที่หน้าแทนสิวก็คือลดลงแล้วก็อาจจะเป็นสิวจากฮอร์โมนอาจจะเป็นสิวที่เราเกิดจากการแพ้สกินแคร์เมคอัพแพ้น้ำแพ้แดดคือสาเหตุอะมันเกิดขึ้นได้หลายอย่างย้ำอีกรอบนะคะเราจะทำอะไรเกี่ยวกับสิวเกี่ยวกับหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าตัดสินใจเองนะคะให้ปรึกษาแพทย์ผิวหนังทุกครั้งก่อนที่จะทำอะไรนะคะว่าเราควรที่จะทำเหมาะสมไหมนะจะได้ไม่เกิดอันตรายหรือว่ามีผลข้างเคียงในระยะยาวกับผิวเรานะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะ